สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีกันย์ทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบสัปดาห์ที่ 18 ถึง 24 มกราคม ปี 64 นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาหยิบไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะใบแรกก็จะเป็น 6 ถ้วยนะคะ ด้านความรักครอบครัวอารมณ์ความรู้สึกในสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะได้รับการติดต่อกลับมาจากเพื่อนเก่าคนรักเก่าหรือคนที่หายไปจากชีวิตคุณมานาน อาจมีเกณฑ์ได้พบเจอหรือได้รับการติดต่อกลับมานะคะ หรือจะพบเจอคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ท่านที่โกรธหรือว่าทะเลาะกัน ก็มีโอกาสกลับมาพูดคุย มาทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ของการกลับมา การใคร่ครวญในสิ่งที่มันผ่านไปแล้วเอามาคิดใหม่นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะจะเป็นพระราชาถือดาบ ปัญหาและอุปสรรคที่มีในสัปดาห์นี้นะคะ ท่านก็สามารถเอาตัวรอดและผ่านพ้นมันไปได้นะคะ ต่อให้เจออุปสรรคมามากแค่ไหนนะคะ ด้วยความที่ท่านฉลาดนะ ก็จะผ่านพ้นไปได้บางท่านนะคะ อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับที่มีกฎระเบียบนะคะ หรือเกี่ยวกับด้านราชการ ถ้าคุณทำงานแบบ เป็นพวกช่าง พวกลุย ตำรวจทหารนี่ก็คือพร้อมออกรบแล้วก็ทำสงครามได้เลยนะคะ ไพ่ใบที่ 3 เป็นตัว The Hangman ไพ่ใบนี้นะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องปัญหาด้านสุขภาพต่างๆ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ ด้านมดลูกอะไรต่างๆนะ อีกประการนึงนะคะ มีเกณฑ์นะ ได้ใช้จ่ายเงินออกไปโดยทั้งจำเป็นและไม่จำเป็นด้วยนะคะ อาจจะมีข้าวของพังหรือ มันจะมีเหตุบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้อง ได้จ่ายเงินออกไป อันนี้ก็ระวังด้วยนะคะ อาจจะเก็บของมีค่าให้ดีๆ ระวังมันเสียหายนู่นนี่นั่นนะ ก็ ระวังด้วยนะคะ ด้านสุขภาพแล้วก็ด้าน อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆต่างๆนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์ในรอบสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ